สวัสดีครับ วันนี้มาพามาชมบรรยากาศตุ้มโฮมพี่น้องนะครับ บรรยากาศกินข้าวนะครับ ปีใหม่ เป็นบรรยากาศต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน ไปไปดูในบ้านกัน อ้าว นี่ ดารา บ้านมีตังเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไป ชมบรรยากาศกัน
เขา เขาปั่นนี่เขาว่าถนัดเด้
เอาข้าวเจ้ามากินนะ
ตุ้มโฮมตุ้มโฮมนะครับ ปีใหม่
ได้ช้อนหรือยัง
นี่ ลาบปลาดุก
ปลาดุกนี่ของมกกบ
มกกบไหนโอ้นี่มกกบเนาะ
น้ำเจียวอีก
ผักสะเดา นี่คือวิถีนะครับ ถ้าลูกหลานมาจากทางไกลก็จะมา กินข้าวร่วมกันนะครับหรือว่า เป็นวิถีต่างจังหวัดนะครับมากินข้าวด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
แม่ส่อมอยู่
เนาะ เสริมเสริมเสริม
อาจจะเอามากินเนี่ยบ่ เอาบ่
กิน บ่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 ไม่ยังดอก
เป็นหวัด ไปโกงลงโกงลงบ้านนี่ก็แม่มันอ่ะแม่เป็นก่อน
มันจะบอกกันที่บ้านมันแล้ว
อยู่ต่างจังหวัดนี้ใครไปใครมาก็จะเรียกกินข้าวกันนะครับ รวมญาติรวมพี่รวมน้องนะครับ
เอามาเจอน้องผู้ยังไงเออมันพ่อเล่นน้องผู้หวานนี่เลยอันนี้เอาใหม่บอกบอกน้องบอกว่ามันมันติดมาแล้วจุดมัน มันก็เกิดกินหลายปีเลยเลยจ้ะ
มีตัวกลางเลยเด้อ มีตัวกลางเนี่ย โลกกำลังระบาด
กลางนะ
หนาวอยู่ข้างนอกเนาะ
เออ พ่อที่เราประเกงมากมาก
อันนั้นที่เรา
ให้เผื่อมีเขาปะ กินกิน ครับวันนี้ก็พาผู้รับชมนิคมออนทัวร์นะครับมา ดูบรรยากาศการรวมญาติทานข้าวนะครับ ก่อนลูกหลานก็จะแยกย้ายกันกลับกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็มากินข้าวร่วมกัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ